โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมช่อง AHLEXTH นะผมในเกม FIFA ONLINE4 นะวันนี้ก็ไม่ได้มาจัดกิจกรรมใหม่อะไรแต่อย่างใดนะครับผมมาเป็นเลสเตอร์ซิตี้ซีรีส์นะครับผม EP ที่ 2 แล้วนะครับก็ EP แรกนะครับที่เราจัดไปก็ครบมา 11 ตัวแล้วนะแล้วก็ขาดสำรองอีก 7 ตัวนะครับผมซึ่งตอนนี้ผมซื้อเวสเตอร์การ์ดไว้นะครับน่าจะซื้อได้แล้วครับแบบนี้นะครับผมเวสเตอร์การ์ดอ้าวยังไม่ได้อะเอ้า เดี๋ยวอันนี้ธนวัฒน์นี่หว่าเอ้าโอเคเดี๋ยวคือผมใส่รูปตอนเดี๋ยวยกเลิกตัวนี้ก่อนเลยได้บวกหนึ่งมาแล้วเวสเตอร์การ์ดยังไม่ได้นะผมตั้งไว้ต่ำสุด <laughs> แต่น่าจะยังไม่ได้ครับเฮ้ยเดี๋ยวเวสเตอร์การ์ดมาเอ้ยไม่ใช่ดิ ธนวัฒน์มาไงอ่ะทุกคน เฮ้ย คือที่มันขึ้นรูปเบนเดวิดไม่ใช่อะไรนะเพราะว่ามันตอนนั้นผมมีเบนเดวิดในทีมนะผมแล้วก็ผมต้องการให้รูปมันขึ้นคือผมไม่รู้ว่าจะเอาขึ้นยังไงนะรูปเบนเดวิดอ่ะผมก็เลยเห็นไอ้ตัวที่มันไม่มีรูปนะในไฟล์ผมก็เลยเอารูปเบนเดวิดเนี่ยมาแทนตัวที่ไม่มีไฟล์นะแล้วสรุปตัวที่ไม่มีรูปก็คือมันขึ้นรูปเบนเดวิดทั้งหมดเลยนะทุกคนมีคนขายธนวัฒน์ให้ผมเฉยนะทุกคน เฮ้ยเอาเรื่องนะ มีคนขายธนวัฒน์ให้ผมเฉยนะนี่ตั้งยังไม่ถึงเดือนเลยนะตั้งน่าจะประมาณอาทิตย์หนึ่งพอดีอ่ะ2 อาทิตย์พอดีอ่ะ ไม่ได้ธนวัฒน์เฮ้ยเอาเรื่องอยู่นะใครมันขายให้ผมนะต้องขอบคุณจริงๆครับผมอ่ะเสริมเข้าทีมเลยแล้วกันนะมีธนวัฒน์นะทุกคนได้ธนวัฒน์เฉยว่าเฮ้ยเป็นไปได้โหถ้าฟีฟ่าอัปเดตเป็นแบบ ธนวัฒน์แบบสัญชาติไทยนี้จะยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลยนะ แต่ไม่เป็นไรครับอยู่กับเลสเตอร์ซิตี้แล้วก็เป็น ID หลักที่เป็น ฟูลเลสเตอร์ซิตี้นะแล้วผมก็ทำตอนนี้คือเลสเตอร์ซิตี้ ซีรีส์นะครับเป็น EP ที่ 2 นะคลิปนี้โอ้โหสรุปได้ธนวัฒน์มานะครับทุกคนเดี๋ยวต้องมาดูกันอีกครั้งนะอีกทีนะผมว่าผมเนี่ยจะเปิดไอเทมที่ดองไว้ประมาณ10 วันนะไม่รู้ว่าถึงแล้วประมาณ9 วัน 10 วันนี่แหละ น่าจะได้ตังค์มาอีกกี่ M อันนี้ก็ไม่รู้นะที่ตัง EP ที่แล้วน่าจะ 1,800 ใช่ไหมแต่ที่ขึ้นมาเป็น 5,900 นี่ก็เพราะขายเตโกซินวาบวก6ออกนะครับที่ตั้งขายเป็นเวลานานพอสมควรก็ขายเมื่อตอนคลิปที่แล้วแหละที่ตีบวก6ติดอ่ะที่จริงว่าจะเอาบวก5ไปตีให้เหลือแบบบวก1แล้วมาขายอะไรประมาณนี้เพราะว่ามันขายนานมากครับบวก5ขายไม่ออกเลยนะครับบวก5ประมาณ 2,000M นะแล้วผมก็เอาไปตีนะแค่ประมาณ2หลอดครึ่งนะทุกคนติดบวก6เตโกซินวาใครที่ยังไม่ดูคลิปที่แล้ว EP ที่แล้วก็ไปดูกันได้นะ Leicester City ซีรีส์ EP ที่1อ่ะนะครับผมก็ตีบวก6ติดก็เลยตั้งขายแล้วก็มันเพิ่งขายออกเมื่อวานนี้เองนะครับแล้วผมก็ซื้อเวสเตอร์การ์ดไว้ก็สรุปไม่มีใครขายเลยนะครับ <laughs> ก็มาเดี๋ยวมาเริ่มเปิดกันที่ลอตเตอรี่ก่อนนะครับวันนี้ก็ไอเทมน่าจะเยอะอยู่นะก็ดองมาประมาณ 9-10 วันนะทุกคนก็เยอะพอสมควรนะวันนี้น่าจะเปิดแบบยาวๆเลยแล้วก็คลิปน่าจะยาวพอสมควรนะครับเดี๋ยวมาดูที่ลอตเตอรี่กันก่อนเลยนะครับผมไปดูกันยาวๆเลยครับดูแบบ speed ครับผมไป โอเคครับทุกคนก็เปิดเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับตอนนี้เราได้ตังมาประมาณ 756M นะครับผม ก็นักเตะประมาณส่วนหนึ่งนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะทำการขายนักเตะแล้วก็มาสรุปเงินอีกทีแล้วกันนะครับว่าได้มาทั้งหมดกี่ M นะครับวันนี้นะครับอ่ะแป๊บหนึ่งครับจากที่ผมดูแล้วนะไม่น่าจะมีตัวไหนที่ขายได้นะทุกคนก็สรุปเงิน M ที่ได้มาวันนี้ก็ประมาณ 2,000M แล้วกันนะ จาก 5,900 นะก็เป็น 7,500 นะครับประมาณ 2,000M แล้วกันสำหรับ 10 วันนะเงิน M โดยเฉพาะนะครับแล้วก็มีนักเตะบางตัวนะครับเดี๋ยวผมเอาไว้ตีบวกมาเลสแล้วกันเพราะว่าผมซื้อมาเลสมา1ตัวนะครับเมื่อกี้ นี่แล้วก็ตีขึ้นบวก4ไปนะครับตอนละลายอะไรไปนะครับเดี๋ยวหาตัวที่จะซื้อก่อนนะครับมีตัวไหนน่าสนใจบ้างยุทธการนี่อยากได้บวก5แต่ไม่มีขายครับทุกคน stat 106ถ้าจะตีเอาก็ ไม่น่าไหวนะแต่นี้วอร์ดนี่ก็อยากใช้เหมือนกันนะเป็นปีที่เก่งที่สุดยูโร21ข้อ2ให้เวลส์ก็จะซื้อแม็กไกวแม็กไกวก็ไม่มีขายนะเดมาไลเกรก็มีอยู่เบอร์ทานก็แพงไปอุกาซากิไม่มีว่ะอยากเสริมกองหน้านะทุกคนตัวที่มันปรับราคามันปรับยังไงวะ <laughs> ดูใช่ไหมขึ้นซื้อมา 10,000M เลยนะเหลือ 2,000 แล้วก็คริสเตียนฟุก ซื้อมา 3,000 เหลือ 64M ปรับ rate ราคากันยังไงวะนะ GM นะอีเนโช 14,000 ตังไม่ถึงว่าวิตกาตัวนี้ตังถึงอยู่นะแต่อยากได้ปี E21 มากกว่าทุกคนเดี๋ยวเป็นว่าคลิปนี้นะผมตีมาเลสให้ขึ้นบวก5ก่อนแล้วกันน่าจะได้เสริมแค่มาเลสนะคลิปนี้เดี๋ยวต้องดูกันอีกทีครับผมว่าผมจะซื้ออะไรตัวอะไรเข้าทีมนะครับโอเค ครบพอดีบวก5 5,900M นะครับผม เลียสมาเลสครับตัวสำรองของคลิปนี้ครับ ไปทีเดียวไปเลย ทีเดียวไปเลยให้มันรู้เรื่องมาเลส ไม่มีตัวล่อแล้วก็แตกครับผม เฮียโอ้โหเมื่ออะไรเมื่อกี้มันใช้ไม่กี่ตัวนะขึ้นบวก4ได้พอมาถึงบวก5แม่งแตกเฉยยังไงก็มาถึงณตอนนี้แล้วมาเลสต้องมาแล้วแหละ เงินตั้ง 7,000 กว่า M เราต้องได้มาสักตัวคลิปนี้บวก3จะไปยากอะไรวะบวก4ยังขึ้นโคตรง่ายเลยแม่งบวก5แตกซะแล้ว โอ้โหมาบวก4ริยัตมาเลสจะยากสักเท่าไหร่กัน มาเถอะไอ้หนู อย่างคลิปนี้มันยืดยาวไปหน่อยเลยโอเคขึ้นบวก4ครั้งที่2ครับโอเคมาครับผมตอนนี้ก็ได้ เทสเก้มา5ตัวนะครับ มา ปลุกพลังของเทสเก้ไปยังมาเลสนะครับก็เสีย M ไปประมาณ 1,000M เลยนะทุกคน จัดไป ทีเดียวเหมือนเดิมครับข้ามไปโอเค สัตว์แม่งนั่งดูแม่งไม่ติดพอกดข้ามแล้วติด เยนโดโอเคสรุปคลิปนี้ได้ตัวสำรองมา2ตัวนะทุกคนก็เหลืออีกแค่5ตัวนะเพราะว่าตัวสำรองต้องใช้7ตัวพอครบ7เนี่ยผมจะปิดซีรีส์อะไรนะ <laughs> เลสเตอร์ซิตี้ซีรีส์ไปทันทีเลยนะทุกคนก็ตอนนี้ได้มาเลสนะครับมาเลสแล้วก็ Thanawat Suengchitthawon มาร่วมทีมนะครับผม stat กากไม่เป็นไรครับเน้น full team ครับ โอเคคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะเดี๋ยว ผมว่าผมเสริมตัวนี้แล้วกันเวสเตอร์การ์ดแล้วกันนะทุกคนเวสเตอร์การ์ดปีนี้แล้วกันเพราะว่าปีนี้มันไม่น่ามีขายนะแต่อนาคตน่าจะมีขายแหละแต่ผมว่าบวก8น่าจะเท่กว่านะผมขอใช้เป็นบวก8แล้วกันนะตัดสินใจแล้วกันบวก8โอ้โหขายสูงสุดด้วย เอางี้แล้วกัน ให้ทุกคนคอมเมนต์มาแล้วกันผมควรเลือกเวสเตอร์การ์ดปี TT บวก8หรือว่าเป็นปี E21 บวก5แล้วกันนะให้ทุกคนคอมเมนต์มาแล้วกันนะผมจะเลือกตามคนส่วนมากแล้วกันนะเลือกตามคนที่ คอมเมนต์เวสเตอร์การ์ดปีไหนส่วนมากนะผมจะเลือกตัวนั้นนะกันนะครับผมบอกข้อดีมาด้วยก็ได้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการชมคลิปต่อไปนะคลิปหน้าอาจจะเป็นคลิปแจกรหัสนะกดกระดิ่งไว้เลยแล้วกันนะและบ๊ายบายจุ๊บๆ